ลงเกม Minecraft กันนะครับ
วันนี้ผมจะมาสอน วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Minecraft นะครับ อย่างแรก เข้าที่ Google เฮ้ยโต้รถเก็บโต้ แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
อะไร
จะลงแล้วนะ
เข้ามาที่ Google เลยนะครับ แล้ว พิมพ์ว่า 4 3 9 9 กดอันแรกเลยครับ แล้วมันจะมี ดาวน์โหลด 4399 กดเข้าไป
ครับน่าจะเจอแล้วครับ ดูดิ
เห็นไหมอย่างนี้ก็กดเข้าไปเลย
ครับ
แล้วก็กดตกลงนี่
ครับกดตกลงอย่างนี้นะครับ
ผมก็ได้แล้ว
นะครับทุกคนติดตามกันนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มันจะมาอย่างนี้นะครับ มันจะมาอย่างนี้นะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ย
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมแล้วก็เข้าไป
มันก็จะ เห็นไหมครับ ของผม
นี่
เป็นอย่างนี้นะครับทุกคน
จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ อย่างนี้นะครับ
แล้วก็พิมพ์ว่า
4399 นะครับ
แล้วก็พิมพ์ว่า
4399
แม่ครับ
ไม่ครับ
พิมพ์ว่ามาครับเวอร์ชัน1จุด พอเสร็จแล้วก็กดเข้าไป
อันแรกเลยนะครับ
อันแรกเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปในตรงนี้ปุ่มสีเหลืองๆ
เออ
ทีนี้ก็เสร็จแล้ว
แล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ